ริน หญิงสาวผู้ถูกทรยศและถูกกระทำอย่างโหดร้าย เธอมีความสามารถในการวางแผนและแก้แค้นอย่างชาญฉลาด ไทม์ชายหนุ่มผู้เป็นต้นเหตุของความทุกข์ทรมานของริน เขาเป็นคนเจ้าเล่ห์และเย่อหยิ่ง พัดเพื่อนสนิทของรินเป็นคนซื่อสัตย์และคอยช่วยเหลือรินเสมอ ตอนที่ 1 จุดเริ่มต้นแห่งความแค้น ฉากเปิดเรื่องที่บ้านพักตากอากาศหรูหราริน และไทม์กำลังมีความสุขแต่แล้ว ก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นไทม์ทรยศริน เขาโกงเงินของเธอและทิ้งเธอไป โดยไม่เหลียวหลังรินถูกทำร้ายทั้งร่างกาย และจิตใจเธอสาบานว่าจะแก้แค้น ตอนที่ 2 การวางแผน รินหายตัวไปหลายปีเธอเปลี่ยนตัวเองทั้งรูปลักษณ์และบุคลิก เธอเรียนรู้ที่จะวางแผนและใช้กลยุทธ์ต่างๆ เธอได้พบกับพัดอีกครั้งและพัดก็ช่วยเหลือเธอในการวางแผนแก้แค้น รินกลับมาในฐานะผู้หญิงที่แตกต่างออกไปเธอสวยงาม มั่นใจและทรงพลังเธอเข้าใกล้ไทม์ทีละน้อย ใช้ความสามารถของเธอในการแทรกซึมเข้าไปในชีวิตของเขาเธอค่อยๆทำลายธุรกิจและชื่อเสียงของไทม์ทำให้เขาเสียใจ และเสียทุกอย่างที่เขามี รินเผชิญหน้ากับไทม์เธอเปิดเผยความจริงทุกอย่าง และแสดงให้เขาเห็นถึงความเจ็บปวดที่เขาทำให้เธอต้องเจอไทม์ตกอยู่ในความสิ้นหวังเขาขอโทษรินแต่รินก็ไม่ยอมให้อภัย เธอได้ทำสิ่งที่เธอตั้งใจไว้แล้ว รินได้แก้แค้นสำเร็จแล้ว แต่เธอก็ไม่รู้สึกมีความสุขความแค้นได้ทำลายจิตใจของเธอ เธอได้เรียนรู้ว่าการแก้แค้นไม่ได้ทำให้เธอมีความสุขแต่กลับทำให้เธอเจ็บปวดมากกว่าเดิม เรื่องราวจบลงด้วยความเงียบสงบแต่ก็ยังเต็มไปด้วยความเศร้านภาเป็นผู้หญิงที่เคยเป็นเพื่อนสนิทกับรินแต่กลับหักหลังรินไปอยู่ข้างไทม์ เธอมีความลับบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับอดีตของริน และการกระทำของเธอทำให้รินเจ็บปวดมากขึ้น นภาอาจเป็นตัวละครที่ดูเหมือนจะช่วยเหลือริน แต่จริงๆ แล้วกำลังเล่นเกมของตัวเอง เธออาจมีแรงจูงใจซ่อนเร้นเช่นการแก้แค้นไทม์ด้วยวิธีของตัวเองหรือการต้องการเอาชนะริน การปรับเปลี่ยนโครงเรื่อง ตอนที่ 2 การวางแผน รินต้องเผชิญกับความยากลำบากมากขึ้น ในการวางแผนเพราะนภาคอยขัดขวางริน ต้องใช้ความฉลาดและไหวพริบ ในการเอาชนะภาและใช้ประโยชน์จากความลับของนภาเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ตอนที่ 3 การกลับมา การกลับมาของรินอาจไม่ราบรื่นนภาอาจพยายามเปิดโปงตัวตนที่แท้จริงของรินริน ต้องปกปิดตัวตนและวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้ถูกนภาจับได้ ตอนที่ 4 การเผชิญหน้า การเผชิญหน้าระหว่างรินกับไทม์อาจมีนภาเข้ามาเกี่ยวข้อง นภาอาจพยายามช่วยเหลือไทม์หรืออาจหักหลังไทม์เพื่อช่วยเหลือริน หรืออาจหักหลังทั้งสองฝ่ายเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ฉากห้องทำงานเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในเมืองใหญ่ตกแต่งอย่างเรียบง่าย แต่ดูมีรสนิยมแสงไฟสลัวๆส่องลงบนโต๊ะทำงานที่เต็มไปด้วยเอกสารและรูปถ่าย ตัวละคร ริน หญิงสาวผู้วางแผนแก้แค้นแต่งกายเรียบหรูแต่แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น พัดเพื่อนสนิทของรินดูเป็นห่วงและกังวล พัด รินฉันกังวลนะแผนการนี้มันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่า ริน เสี่ยง มันต้องเสี่ยงอยู่แล้วพัดถ้าฉันไม่เสี่ยงฉันจะได้อะไรกลับมาบ้าง พัด แต่ไทม์เขามีอำนาจมากนะ เราอาจจะเอาตัวไม่รอดก็ได้ ริน ฉันไม่ได้คิดจะเอาชนะเขาด้วยกำลังฉัน จะใช้สมองของฉัน ฉันจะทำให้เขาพ่ายแพ้ด้วยวิธีที่เขาไม่คาดคิด พัด แล้ว แผนการของคุณคืออะไร ริน ฉันจะทำให้เขาเสียทุกอย่างที่เขามีธุรกิจชื่อเสียง และคนที่เขารักฉัน จะทำให้เขาตกต่ำลงไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเหลือเพียงความทุกข์ พัด คุณจะทำยังไง ริน นี่คือแผนการของฉัน ฉันได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจของเขาความสัมพันธ์ของเขา และจุดอ่อนของเขา ฉันจะใช้ข้อมูลเหล่านี้เป็นอาวุธของฉัน พัด แต่มันอาจจะใช้เวลานานนัก ริน ฉันมีเวลาและฉันก็อดทน ฉันจะค่อยๆทำลายเขาทีละเล็กทีละน้อยจนกว่าเขาจะยอมแพ้ พัด แล้ว ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคุณล่ะ ริน ฉันจะไม่ให้เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันวางแผนทุกอย่างไว้แล้ว ฉันจะไม่ให้เขาแตะต้องฉันได้ พัด ฉันหวังว่า ทุกอย่างจะออกมาดี ริน มันจะออกมาดีฉันสัญญา รินหยิบปากกาขึ้นมาเขียนอะไรบางอย่างลงบนกระดาษแล้ว มองไปที่รูปถ่ายของไทม์อีกครั้งแววตาของเธอยังคงเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความแค้น ด้วยชุดสีดำดูเคร่งขรึมใบหน้าซีดเซียว แต่ดวงตาเปล่งประกายด้วยความแค้น พัดดูวิตกกังวลมือสั่นเล็กน้อย พัดแน่ใจแล้วนะรินแผนการนี้มันโหดร้ายเกินไปหรือเปล่า ริน โหดร้าย เขาทำกับฉันไว้โหดร้ายกว่านี้มากนัก พัดฉันแค่อยากให้เขารู้สึกบ้าง รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ฉันเคยได้รับ พัดแต่มันอาจจะทำให้คุณเดือดร้อนด้วยนะ ริน ฉันพร้อมรับความเสี่ยงฉันได้เตรียมตัวมาหลายปีแล้วเพื่อวันนี้ พัดแต่นี่ไม่ใช่แค่การแก้แค้นธรรมดามันคือการทำลายล้าง ริน ทำลายล้าง นั่นคือสิ่งที่เขาทำกับฉัน เขาทำลายชีวิตฉัน ครอบครัวฉันทุกอย่างที่ฉันรัก ฉันแค่จะเอาคืนเท่านั้นเอง รินเปิดสมุดบันทึกชี้ไปที่หน้ากระดาษที่เต็มไปด้วยรายละเอียดของแผนการมีทั้งแผนภูมิภาพถ่ายและข้อความต่างๆ ริน นี่คือแผนการของฉัน ขั้นตอนแรกฉันจะปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับธุรกิจของเขาทำให้หุ้นของเขาตกต่ำทำให้เขาเสียเงินก้อนใหญ่ พัด แล้วขั้นต่อไปล่ะ ริน ฉันจะใช้ความสัมพันธ์ของเขาผู้หญิงที่เขาแอบคบฉัน จะทำให้เรื่องนี้เปิดเผยต่อสาธารณชนทำลายชื่อเสียงของเขา พัด คุณจะทำแบบนั้นจริงๆเหรอ ริน ใช่ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้เขาได้รับความเจ็บปวดความอับอาย และความสูญเสียเหมือนกับที่เขาเคยทำกับฉัน พัด แล้ว ถ้าเขาเอาคืนล่ะ ริน ฉันจะไม่ให้เขาทำแบบนั้นได้ ฉันได้เตรียมการทุกอย่างไว้แล้ว ฉันจะไม่พลาด รินลุกขึ้นยืนเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปนอกห้องใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความมืดมน แต่ก็มีความมุ่งมั่นที่แน่วแน่ ริน ฉันจะทำให้เขาจดจำความเจ็บปวดนี้ไปจนวันตาย จากวางแผนการแก้แค้นอย่างรอบคอบริน เริ่มลงมือทีละขั้นตอนเธอใช้ความรู้ความสามารถและเครือข่ายที่เธอสร้างขึ้นมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา เพื่อทำลายไทม์อย่างช้าๆแต่แน่หนา ขั้นตอนที่ 1 การโจมตีทางธุรกิจ รินเริ่มจากการปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับการทุจริตทางการเงินของบริษัทไทม์เธอใช้แหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ และปล่อยข่าวทีละน้อยทำให้เกิดความสับสน และความไม่มั่นใจในหมู่นักลงทุนหุ้นของบริษัทไทม์เริ่มตกต่ำอย่างรวดเร็วไทม์พยายามแก้ไขสถานการณ์แต่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งความเสียหายได้เขาเริ่มสูญเสียเงินและอำนาจอย่างต่อเนื่อง ขั้นตอนที่ 2 การทำลายชื่อเสียง รินปล่อยหลักฐานเกี่ยวกับความสัมพันธ์ลับๆของไทม์กับผู้หญิงหลายคน หลักฐานเหล่านี้ถูกปล่อยออกมาอย่างค่อยเป็นค่อยไปทำให้เกิดกระแสข่าวลือและความวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักชื่อเสียงของไทม์ถูกทำลายอย่างย่อยยับเขาถูกสังคมประณาม และถูกมองว่าเป็นคนเลวทรามธุรกิจของเขาเริ่มได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงพันธมิตรทางธุรกิจ เริ่มถอนตัวและลูกค้าก็หายไป ขั้นตอนที่ 3 การโจมตีทางอารมณ์ รินรู้ว่าไทม์รักและหวงแหนครอบครัวของเขามาก เธอจึงใช้กลยุทธ์ในการทำลายความสัมพันธ์ของไทม์กับครอบครัวเธอปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับความไม่ซื่อสัตย์ของไทม์ต่อภรรยาและความไม่เอาใจใส่ต่อลูกๆทำให้เกิดความแตกแยกในครอบครัวไทม์พยายามแก้ไขแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นเกินเยียวยา ขั้นตอนที่ 4 การเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย หลังจากที่ไทม์สูญเสียทุกอย่าง ทั้งเงินชื่อเสียงและครอบครัวริน จึงปรากฏตัวต่อหน้าเขาเธอเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเธอและบอกเล่าเรื่องราวความเจ็บปวดที่เธอได้รับไทม์ตกอยู่ในความสิ้นหวังเขาขอโทษรินแต่รินก็ไม่ยอมให้อภัย เธอได้ทำสิ่งที่เธอตั้งใจไว้แล้วไทม์เหลือเพียงความเสียใจและความโดดเดี่ยว ตลอดกระบวนการนี้รินไม่ได้ใช้ความรุนแรงทางกายภาพ แต่เธอก็ใช้ความฉลาดความอดทน และกลยุทธ์ต่างๆ ในการทำลายไทม์อย่างสมบูรณ์เธอเป็นเหมือนเงาที่คอยตามหลอกหลอนค่อยๆทำลายเขาจากภายในจนกระทั่งเขาพ่ายแพ้โดยสิ้นเชิง ฉากห้องหรูหราในโรงแรมระดับ 5 ดาวตกแต่ง อย่างวิจิตรบรรจงแต่บรรยากาศกลับดูตึงเครียดมีเพียงแสงไฟสลัวๆตัวละคร รินแต่งกายอย่างสง่างามใบหน้าเรียบเฉยแต่แววตาเต็มไปด้วยความเยือกเย็นไทม์ดูโทรมเคร่งเครียดผมยุ่งเหยิงเสื้อผ้าไม่เรียบร้อยไทม์คุณคือใครทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ ริน ฉันเหรอคุณจำฉันไม่ได้แล้วเหรอไทม์ไทม์รินเป็นคุณจริงๆด้วย ริน ใช่ฉันเองคนที่คุณทรยศคนที่คุณทำร้ายทั้งกายและใจไทม์ฉันขอโทษฉันเสียใจจริงๆ ริน เสียใจคำขอโทษของคุณมันช่วยอะไรไม่ได้แล้ว คุณทำลายชีวิตฉัน คุณเอาทุกอย่างไปจากฉันไทม์ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงฉันขอโทษจริงๆ ริน คุณไม่ต้องขอโทษ เพราะคำขอโทษของคุณมันไร้ค่าฉันแค่ต้องการให้คุณรู้ถึงความเจ็บปวดที่คุณทำให้ฉันต้องเจอไทม์ฉันยอมรับผิดทุกอย่างโปรดอย่าทำอะไรฉันเลย ริน คุณคิดว่าฉันจะปล่อยคุณไปง่ายๆหรือ ไม่ ฉันจะทำให้คุณได้รับบทเรียนที่คุณจะไม่มีวันลืม ริน ใช่ ฉันทำมันเสร็จแล้วคุณสามารถดำเนินการขั้นต่อไปได้ ริน นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นไทม์เกมของเรายังไม่จบ รินเดินออกไปทิ้งไทม์ไว้ในความหวาดกลัว และความสิ้นหวังเขาไม่รู้ว่า รินจะทำอะไรต่อไปและเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเพื่อแก้ไขความผิดพลาดที่เขาได้กระทำลงไป ฉากห้องทำงานหรูหราแต่ดูรกเอกสารกระจัดกระจายบ่งบอกถึงความวุ่นวายในใจของเจ้าของห้อง ตัวละครไทม์ดูโทรมแต่ดวงตาเผาไหม้ด้วยความแค้นมือถือแก้วเหล้าที่กำลังหมดลง วิทย์มือขวาของไทม์ดูฉลาดรอบคอบแต่แฝงไปด้วยความโลภไทม์มัน วิทย์ผมเสียใจด้วยครับคุณไทม์แต่เราก็ยังมีทางออกอยู่ไทม์ทางออก ฉันเสียทุกอย่างไปแล้วเงินชื่อเสียงครอบครัว เหลือแค่ความอับอายขายหน้า วิทย์แต่เรายังมีคุณวิทย์อยู่นี่ครับ และเราก็ยังมีแผนสำรองไทม์แผนสำรอง ฉันไม่สนใจแผนสำรองแล้ว ฉันต้องการแก้แค้นฉัน ต้องการให้มันเจ็บปวดเหมือนกับที่มันทำกับฉัน วิทย์นั่นสินะครับคุณไทม์ผมมีแผนอยู่แผนที่จะทำให้มันเจ็บปวดมากกว่าที่มันเคยทำกับคุณ วิทย์หยิบแฟ้มเอกสารขึ้นมาเปิดให้ไทม์ดูเป็นข้อมูลเกี่ยวกับรินเส้นทางการเงิน และความสัมพันธ์ของเธอ วิทย์นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่ผมรวบรวมได้เกี่ยวกับรินเราสามารถใช้จุดอ่อนของมันทำลายมันได้เช่นเดียวกับที่มันทำกับเราไทม์แล้ว แผนของคุณคืออะไร วิทย์เราจะใช้ความลับของมัน ความลับที่มันพยายามปกปิด เราจะเปิดเผยมันต่อสาธารณชนทำลายชื่อเสียงและชีวิตของมัน ให้มันรู้ว่าการแก้แค้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายไทม์แล้ว ถ้ามันเอาคืนล่ะ วิทย์เราจะเตรียมพร้อมรับมือเราจะไม่ให้มันทำอะไรได้ เราจะเล่นเกมนี้จนกว่าเราจะเป็นฝ่ายชนะไทม์ดี ฉันจะร่วมมือกับคุณฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันจะแก้แค้นมันให้สาสมไทม์และวิทย์มองหน้ากันดวงตาของทั้งสองเต็มไปด้วยความแค้น และความมุ่งมั่นที่จะแก้แค้นเกมแห่งการแก้แค้นได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งแล้ว ตัวละคร วิทย์เพื่อนของวิทย์ฉากห้องมืดๆในโกดังร้าง วิทย์แน่ใจนะเอกว่าแผนนี้จะสำเร็จ รินไม่ใช่คนธรรมดา เอก มั่นใจสิวะ เราเตรียมการมาอย่างดีแล้วที่สำคัญรินไม่รู้ตัวหรอกว่า เรากำลังตามล่าเธออยู่ วิทย์แต่ถ้าเธอรู้ตัวขึ้นมาล่ะ เธอเก่งและฉลาดด้วย เอก เรามีแผนสำรองถ้าเธอรู้ทันก็จับเธอเป็นตัวประกันซะ ได้เงินก้อนโตแน่ๆ วิทย์ตัวประกันเหรอ มันเสี่ยงเกินไปไหม เอก เสี่ยงก็จริง แต่ถ้าสำเร็จเรารวย คิดถึงชีวิตที่สบายๆที่เราจะได้ใช้เงินก้อนนี้สิ นี่คือโอกาสเดียวของเรา วิทย์ แล้วเราจะจับเธอได้ยังไง เอก เราจะใช้จุดอ่อนของเธอ เธอรักเพื่อนมากใช่ไหม เราจะใช้เพื่อนของเธอเป็นเหยื่อล่อ วิทย์ แล้วแผนการทั้งหมดล่ะ เอก พรุ่งนี้เราจะไปที่ร้านกาแฟประจำของเธอ ฉันจะแกล้งทำเป็นเพื่อนของเธอ แล้วล่อเธอมาที่นี่ ส่วนนายเตรียมตัวรออยู่ตรงนี้พอฉันส่งสัญญาณ นายก็เข้าไปจับเธอ วิทย์ แต่ เอก ไม่มีแต่แล้ว นี่คือโอกาสเดียวของเราอย่าทำให้เสียเปล่า คิดถึงเงินคิดถึงอนาคตที่สดใสของเราสิ วิทย์ ได้ฉันจะทำตามแผน หมายเหตุ บทสนทนานี้เป็นเพียงตัวอย่างสามารถริน ฉากร้านกาแฟ โกดังร้าง สถานีตำรวจ ห้องสอบสวน ตำรวจไทม์เราพบหลักฐานที่เชื่อมโยงคุณกับคดีนี้ คุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับการพยายามลักพาตัวรินใช่ไหมไทม์ ผมขอสารภาพครับ ตำรวจบอกมาทั้งหมดคุณมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรไทม์ผมถูกวิทย์และเอกขู่เข็นครับ พวกเขาบอกว่าถ้าผมไม่ช่วย พวกเขาจะทำร้ายครอบครัวผมผมเลยยอมช่วยพวกเขาผมแค่บอกพวกเขาเส้นทางที่รินจะไปและเวลาที่เธอจะไปแค่นั้นจริงๆ ครับ ผมไม่ได้คิดจะทำร้ายเธอ ผมขอโทษครับ ตำรวจ เราเข้าใจแต่คุณก็ยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ คุณต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของคุณ รินไทม์ฉันไม่เข้าใจทำไมคุณถึงทำแบบนี้กับฉันไทม์ริน ผมขอโทษ จริงๆ ครับ ผมขอโทษที่ทำให้คุณตกใจขอโทษที่ทำให้คุณต้องเจ็บปวด ผมถูกบังคับ ผมกลัวผมไม่รู้จะทำยังไงผมขอโทษจริงๆ ครับ รินมองไทม์ด้วยความสงสารเธอเห็นความเสียใจ และความสำนึกผิดในดวงตาของเขาเธอเข้าใจว่าเขาถูกบังคับแต่เธอก็ยังรู้สึกเจ็บปวด ริน ฉันก็กลัวเหมือนกัน ขออภัยศาลฝ่ายจำเลยยอมรับผิดในข้อหาที่ถูกกล่าวหาแต่เขาไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายฝ่ายโจทก์เขาถูกบังคับให้ร่วมมือกับผู้ต้องหาคนอื่น และเขาสำนึกผิดอย่างมาก ขอให้ศาลอนุญาตให้เขาประกันตัวออกมาสู้คดีเพื่อศาลพิจารณาคำร้องขอ และตัดสินใจอนุญาตให้ประกันตัวไทม์ออกมาสู้คดี โดยมีเงื่อนไขว่าไทม์ต้องรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่และห้ามติดต่อกับฝ่ายโจทก์ไทม์ได้รับการปล่อยตัวเขาขอบคุณทนายความและรู้สึกโล่งใจ แต่เขาก็ยังคงกังวล เพราะเขารู้ว่าเขาต้องเผชิญกับการพิจารณาคดีและโทษที่อาจจะตามมา ร้านที่จำเธอได้ คุณลุง นี่คุณรินใช่ไหม นานแล้วนะที่ไม่ได้เจอกัน ริน ใช่ค่ะลุงขอบคุณที่จำฉันได้ คุณลุง ฉันยังจำได้ดีวันนั้น ฉันตกใจมากดีใจที่คุณปลอดภัย ริน ขอบคุณค่ะลุง รินนั่งลงเธอมองไปรอบๆร้านกาแฟความทรงจำต่างๆ กลับมาผุดขึ้นในหัวแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นความสงบ และความรู้สึกที่ว่าเธอได้ผ่านพ้นเรื่องราวเลวร้ายนั้นมาแล้ว รินยิ้มให้กับคุณลุงแล้ว เดินออกจากร้านกาแฟเธอเดินไปยังรถของเธอและขับรถออกไปทิ้งความทรงจำที่เจ็บปวดไว้เบื้องหลัง ฉากเปลี่ยนไปที่บ้านใหม่ของรินเธอเปิดหน้าต่างมองดูท้องฟ้า และสูดหายใจเข้าลึกๆ เธอรู้สึกถึงอิสรภาพและความสุขที่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ในสวนสาธารณะรินได้พบกับปาล์มชายหนุ่มรูปหล่อที่กำลังเดินเล่นและกำลังอ่านหนังสือริน รู้สึกประทับใจในความอ่อนโยนและความฉลาดของเขา รินเข้าไปทักทายและพวกเขาก็เริ่มสนทนากัน พวกเขาพบว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่คล้ายคลึงกัน และพวกเขาก็รู้สึกถูกชะตากัน หลังจากนั้นรินและปาล์มก็ได้นัดเจอกันบ่อยครั้ง พวกเขาออกไปทานข้าวดูหนัง และทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันรินรู้สึกมีความสุข และอบอุ่นกับปาล์มเธอเริ่มลืมเรื่องราวที่เจ็บปวดในอดีต และเริ่มมองไปข้างหน้าสู่ชีวิตที่สดใส หลังจากเหตุการณ์ลักพาตัวที่น่าหวาดกลัววิทย์เอก และแม้แต่ทางที่ร่วมมือด้วยความจำยอม ก็ได้รับโทษตามกฎหมายความยุติธรรม ได้ถูกกระทำและริน ก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัยแม้จะเจ็บปวด จากประสบการณ์ที่ผ่านมา แต่เธอก็มีความเข้มแข็ง และได้รับการสนับสนุนจากเมย์เพื่อนสนิทที่คอยอยู่เคียงข้างเสมอมา รินตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอเลือกที่จะย้ายไปยังสถานที่ที่เงียบสงบห่างไกล จากความทรงจำอันเลวร้าย ที่ร้านกาแฟเก่าสถานที่ที่เธอเกือบจะถูกจับตัวไป เธอได้พบกับคุณลุงเจ้าของร้าน ซึ่งทำให้เธอรู้สึกถึงความอบอุ่น และความเป็นมิตร มันเป็นการย้ำเตือนถึงความดีงามที่ยังคงมีอยู่ในโลก ในสวนสาธารณะเธอได้พบกับปาล์มชายหนุ่มที่อ่อนโยนและเข้าใจ พวกเขารู้จักกันและเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรัก และความเข้าใจปาล์มช่วยเยียวยาบาดแผลในใจของริน และทำให้เธอได้เห็นความหวังและความสุขในชีวิตอีกครั้ง รินได้เรียนรู้ที่จะให้อภัยทั้งตัวเอง และผู้ที่เคยทำร้ายเธอ เธอเข้าใจว่าทุกคนสามารถทำผิดพลาดได้และการให้อภัยเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะทำให้เธอก้าวต่อไปและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เรื่องราวของรินเป็นเรื่องราวของความเข้มแข็งความหวัง และการเริ่มต้นใหม่ มันแสดงให้เห็นว่าแม้จะเจอกับความยากลำบาก และความเจ็บปวด แต่เราก็สามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้และสร้างชีวิตที่สวยงาม และมีความหมายได้ด้วยความรัก และการให้อภัย